ท่านผู้ชมอยากร่วม donation ผ่าน True Wallet ได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้ แล้วนำเงินเหล่านี้ใน True Wallet ก็นำจะไปซื้อสินค้าเพื่อนำมารีวิวให้กับทางช่อง chutcharin junthon นะครับ ไม่ได้โกหกไม่ได้หลอกลวงนะครับ ขออภัยที่พูดแบบกระทบกระเทือนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวสินค้าที่ต้นกล้าผมชอบมาก เป็นเด็ด เพราะว่าเป็นยอดขายอันดับหนึ่งนะครับทั้ง อาหารเสริมแบบชนิดเม็ด แล้วก็แคปซูล แล้วก็ทั้งแบบคอลลาเจนแบบผงนะครับ ที่มานำเสนอเนี่ยเราไม่ได้ขายของไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ได้พอสักครู่ถ้าผิดพลาดประการใดทางอย.ขออภัยด้วยนะฮะ เริ่มจากตัวแรกนะครับ นี่คือถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีนะคะเพราะไม่เลือกถั่งเช่าตัวนี้ เพราะว่าเป็นถั่งเช่าออร์แกนิกจากทิเบต ได้รับมาตรฐาน USDA และก็เครื่องหมายฮาลาลพี่น้องชาวไทยมุสลิมสามารถทานได้นะครับ เพราะว่าได้รับรางวัล Food Ingredient 2019 รางวัลขายดีจากวาสาที่ชี้อยู่นะฮะ คือเมื่อปีที่แล้วเรามีรางวัล Top Brand Award และก็ ASEAN Quality Award ด้วยนะครับ ได้รับมาตรฐานอย.ด้วยนะฮะ GMP ได้รับตามกฎหมายด้วยนะคะ ถ้าอยากได้ตัวนี้ก็ไปติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ 02 026 5888 หรือ LINE @LP88 นะครับ นี่คือตัวนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับคอลลาจิคอลลาเจนนะคะ เพราะว่าตัวนี้ครับ คอลลาเจนไม่ใส่สีไม่ใส่น้ำตาลนะครับ เป็นของอมาโด้นะครับ ได้รับรางวัล เมื่อได้รับรางวัลมากมายนะครับ ตัวนี้นะฮะก็ได้รับมาตรฐานอย.ด้วยนะฮะตัวนี้นะครับ นี่เลยนะฮะกินแค่ชงวันละ1ซองนะครับ กับน้ำเปล่าหรือน้ำเย็นก็ได้หรือน้ำอะไรก็ได้ ก็ตามนะฮะทำให้ บำรุง สุขภาพทั้งผิวหน้าแล้วก็ข้อเข่าด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นคอลลาเจนอันดับหนึ่งซึ่งการันตีให้เชนธนาเป็นเจ้าของเลยผมชอบมากจริงๆนะฮะก็รีวิวสไตล์ได้เก่งมากไหนๆก็มาทั้งทีแล้ว ขออนุญาตรีชงโซกันสักหน่อย ดีกว่า นะฮะ ว่าเป็นอย่างไรนะฮะนี่ใส่น้ำมานะฮะใส่แล้ว แล้วก็คนนะฮะ จริงๆเป็นแก้วตัวนี้นะฮะ คนร้อยทีก็ยังไหวนะฮะเนี่ย นะฮะ ก็ ที่จริงนะเซเว่นมีขายด้วยนะฮะเซเว่นเนี่ยเซเว่นมีขายนะฮะซองละ49 บาทนะครับ อ่ะจริงๆแล้วนะพรีเซนเตอร์ตัวจริงเนี่ยในซองเนี่ยคือใบเฟิร์นนี่ครับใบเฟิร์นตัวนี้นะฮะใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่เป็นตัวอย่างที่แบบใส่ใจด้วยตัวเองนี่นะฮะต้องยกให้เขานะฮะขนาดดูโฆษณาผมชอบมากนะใบเฟิร์น <laughs> เนี่ย ใสใสไม่มีสีเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับก็ ทำให้ผมรู้ว่าเป็นการดูแลตัวเองที่เรียกว่า สมส่วนและก็สมควรด้วยนะฮะที่เป็นดาราพรีเซนเตอร์กันแบบนี้นะครับ ก็ วันนี้นะฮะเดี๋ยวก็ นี่ผ่านไปหลายนาทีนะฮะที่จริงก็ชนคนแบบ ทั่วนะฮะก็ดูเหมือนอีกประมาณพักหนึ่งก็ใส่แล้วนะฮะถ้าอยากได้คือถ้าแบบซองเนี่ย49 บาทนะฮะตัวนี้49 บาทที่เซเว่นอีเลฟเว่นได้เลยนะครับถ้าอยากสั่งซื้อแบบกระปุก 1,000 100,000 มิลลิกรัมนะฮะแล้วก็ขนาดใหม่จะมีแล้วนะฮะเดิมทีมี 200,000 มิลลิกรัมตอนนี้หมดแล้วนะฮะก็เบอร์โทร02 0 ใช่02 766 8899 หรือก็ที่ไลน์แอดนะคะ Amado 99 ก็ไปหาซื้อได้เลยนะคะแล้วก็โปรโมชั่นมีตามในช่วงเวลาของแต่ละช่องด้วยนะครับ ก็มันจะ ติดตามกันได้เลยนะฮะทาง อมาโด้ นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็ เนี่ยฮะเริ่มใส่แล้วนะฮะโอ้โหเดี๋ยวดูสิคุณผู้ชมให้ดูเนี่ย ใสมากเลย เริ่มแบบใสๆเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม จริงๆก็ทานเหมือนน้ำเปล่าถ้าผมหลับตากินผมก็เชื่อนะ ว่าหลับตากิน ที่ทำได้จริงๆ ขนาดหลับตากินยังได้เลยดู เห็นตาทีเห็นกินน้ำเปล่าผมก็ลองดูมันก็ใช่นะ ใช่เลย อร่อยมาก นะฮะกินเหมือนน้ำเปล่าเลยแต่รสชาติข้างในคือมันเป็นคอลลาเจนที่สกัดจาก โปรตีนจากปลาแล้วก็ไม่มีไขมันแล้วก็มีวิตามินซีด้วยเพราะว่าตัวนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าใส่ใจดูแลตัวเอง ด้วยทุกวันนะครับสำหรับตัวนี้ นะฮะ ก็อยากให้ไปลองกันนะฮะก็2ตัวนี้ทำไมต้องเลือกตัวนี้เพราะว่าเป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งจากทางทีวีแล้วก็ทางอื่นๆมากมายนะครับก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับลาไปก่อนครับถ้าผิดพลาดประการใดหรือทำให้อย.ไปเข้าข่ายว่าคายโฆษณาเราเรื่องต้องขออภัยด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมอยากร่วม donation ผ่าน True Wallet ได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้ แล้วนำเงินเหล่านี้ใน True Wallet ก็นำจะไปซื้อสินค้าเพื่อนำมารีวิวให้กับทางช่อง chutcharin junthon นะครับ ไม่ได้โกหกไม่ได้หลอกลวงนะครับ ขออภัยที่พูดแบบกระทบกระเทือนครับ